สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ จากครั้งก่อนที่เราทำแป้งหัวเชื้อถังจงไว้นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะเอาถังจงมาใช้นะครับทำโชคุปังที่มีส่วนผสมของถังจงนะครับ ก่อนจะไปทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูส่วนผสมกันนะครับ วันนี้นะครับก็ผมจะใช้นี่เลยแป้งหัวเชื้อถังจงนะครับที่ผมกวนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวแป้งวันนี้ที่ใช้นะครับเป็นแป้งญี่ปุ่นนะครับของร้านคุณส้มนะครับ ก็ถ้าเกิดใครต้องการหาแป้งญี่ปุ่นมาใช้นะครับ ก็แนะนำนะครับร้านบ้านส้มลิ้มนะครับโอเค ผมก็ใส่แป้งญี่ปุ่นลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตามด้วยนมผงนะครับโอเคครับ ใส่นมผงลงไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเค นมผง น้ำตาล จากนั้นนะครับผมจะคนส่วนผสมของนมผงและน้ำตาลแป้งให้กระจายตัวเข้ากันนะครับ ส่วนยีสต์แล้วก็เกลือผมจะไว้ใส่ตอนที่นวดไปสักพักหนึ่งนะครับโอเค ผมจะเปิดเครื่องนะครับด้วยสปีดต่ำนะครับ ให้ส่วนผสมของของแห้งกระจายตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะตามด้วยแป้งหัวเชื้อนะครับที่ทำไว้ แป้งหัวเชื้อถังจงที่เรากวนไว้ เวลาใช้นะครับผมจะใช้แบบเย็นๆเลยนะครับ คือเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ใช้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองที่หนาวมากๆนะครับ ก็แนะนำว่าเอาเขามาตั้งให้คลายตัวก่อน หรือว่าอาจจะอุ่นเขาสักหน่อยหนึ่งก็ได้อ่ะโอเค ทีนี้ก็พอใส่ถังจงไปแล้วผมก็จะตามด้วยของเหลวนะครับ ที่มีวิปปิ้งครีมนมแล้วก็ไข่ไก่ลงไป แล้วก็จะนวดส่วนผสมนะครับ จนจับตัวกันวันนี้ผมใช้ส่วนผสมเท่าเดิมนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวส่วนผสมเนี่ยจะแห้งนะ จากที่เห็นนะครับ แห้งดูยังไงเนาะ เวลานวดไปเนี่ยเขาจะเป็นก้อนเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าอยู่ก้นโถสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเติมนะครับ อันนี้ผมจะใส่ยีสต์ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะนวดให้ยีสต์กระจายตัวเข้ากับตัวแป้งโดของเราพอยีสต์กระจายตัวนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับ ผมจะปรับสปีดนะครับ เป็นระดับกลาง แล้วก็ค่อยๆเติมส่วนผสมของนมลงไป จะเติมทีละนิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ค่อย ทำไม่ค่อยบ่อยนะครับแนะนำว่าเพิ่มทีละนิดแต่ว่าผมเนี่ยทำค่อนข้างบ่อยนะครับก็จะ พอจะจับทางได้ว่า ต้องใส่ประมาณไหนถึงจะโอเค เมื่อนมนะครับซึมเข้าสู่ตัวแป้งโดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่เกลือตามลงไป นะครับแล้วก็จะนวดนะครับจนตัวโดเนี่ยมีความแข็งแรงหรือว่ายืดหยุ่นได้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราลองเช็คดูความนุ่มนะครับ อันนี้ก็ถือว่านุ่มนะครับแต่ก็ยัง ยังนุ่มได้อีกนะครับ ก็ลองเช็คโครงสร้างดู อันนี้ยังยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ นวดต่อไป นะครับแต่ว่าจะเพิ่มของเหลวไปอีกทีละนิด นะครับ เนี่ย แล้วก็จะนวดต่อไปเรื่อยๆนะครับจนนมเขาซึมเข้าสู่ตัวแป้งโด นะ เมื่อนมนะครับซึมเข้าสู่ตัวแป้งโดจนหมดนะครับก็มาลองเช็คอีกทีหนึ่ง เวลาที่เราได้สูตรไปนะครับที่ผมพยายามบอกเนาะก็คืออย่าเพิ่งใส่ของเหลวจนหมด นะค่อยๆทยอยใส่ก็ได้ครับ โอเคได้โครงสร้างประมาณนี้เนาะขึงได้นิดหน่อยแล้ว ผมจะใส่ ส่วนผสมของเนยลงไปนะครับ ไขมันเนี่ยผมจะใส่เป็นตอนท้ายเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไปช่วงแรกๆนะครับพวกไขมันจะไปขัดขวาง การพัฒนาของโครงสร้างตัวกลูเตนนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้ตายตัวว่าต้องใส่สุดท้ายแบบผมเนาะก็ สามารถทำได้หลายวิธีแล้วกันเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกวิธีไหน นะครับ อ่ะพอใส่เนยลงไปนะครับเราก็จะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ผิวโดค่อนข้างเนียนขึ้น นะครับผมจะลองเช็คฟิล์มดูนะ อย่าลืมนะครับเอามือชุบน้ำก่อนนะแล้วก็เช็คฟิล์ม เวลาที่ผมเช็คฟิล์มนะครับแค่เขาแบบเออบางๆเป็นฟิล์มได้ประมาณนี้นะครับรอยขาดค่อนข้างเรียบผมก็โอเคแล้ว ลองเช็คอุณหภูมิดูนะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิที่วัดได้อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ถึงยี่สิบแปดองศาเนาะ โอเคครับไปดูต่อที่โต๊ะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะรวบนะครับรวบโดให้เขามีผิวตึง นะให้ผิวเขาเรียบตึง แล้วก็ จะพักไว้นะครับประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที นะครับคลุมหน้าแล้วก็พักเอาไว้ ค่อยๆรวบโดนะครับ โอเค ได้ก้อนประมาณนี้นะครับ คลุมพลาสติกแล้วก็พักเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวครบเวลานะครับ เรามาเทโดแล้วก็ตัดแบ่ง โอเคครับ อันนี้ครบเวลาพักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเทโดนะครับลงบนโต๊ะนะ แล้วก็จะตัดแบ่งนะครับ วันนี้เราจะตัดแบ่งเป็นก้อนละหนึ่งร้อยกรัม วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ เวลาที่แดดแรงๆเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของผิวหน้าโดนิดนึงนะครับ หรือว่าอุณหภูมิที่สูงเกินไป นะจะทำให้เขา พูฟเร็ว ตัดแบ่งเป็นก้อนนะครับ ก้อนละหนึ่งร้อยกรัม เรียงพักไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมทำจริงๆเนาะ ผมก็จะตัดให้ครบทั้งหมดเลย แล้วก็ pre-shape นะครับ ผมจะ pre-shape นะครับ เป็นทรงกระบอก นะครับ รวบมา รวบมานะครับ เมื่อกี้ทำ เมื่อกี้กำลังนึกอยู่นะครับ โอเค pre-shape เป็นทรงกระบอกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับใครจะตบไล่อากาศก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ไม่ค่อยตบไล่อากาศในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับ ผมจะไปตบไล่อากาศอีกทีนึง ตอนที่เราขึ้นรูปจริง อันนี้ผมจะขึ้นรูปหลวมๆไว้ก่อน โอเคครับ จากนั้นนะครับก็จะคลุมพลาสติกนะ แล้วก็พักไว้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โอเค ครบเวลานะครับ พิมพ์ที่ใช้นะครับจะเป็นพิมพ์บัตเตอร์เบอร์ เจ็ด นะครับ ผมจะใส่โดก้อนละหนึ่งร้อยกรัม สาม ก้อนนะครับ ก็เท่ากับ สามร้อยกรัมนั่นเอง วิธีการขึ้นรูปนะครับ ก็จะขึ้นรูปแบบง่ายๆนะครับ ก็คือการม้วนเนาะ รีดไล่อากาศออกให้หมด นะครับ พลิกกลับด้าน แล้วก็รวบเข้ามานะครับ พิมพ์เนี่ยผมทาด้วย shortening ของ King นะครับ หรือใครจะทาด้วยมาการีน หรือจะตัดกระดาษไขมาลองก็ได้นะครับ ถ้ากลัวติดเนาะ ม้วน ผมจะหมุนตะเข็บออกไปด้านนอกนะครับ สำคัญอีกอันนึงนะครับ พยายามเอาตะเข็บนะครับ หรือว่า ขอบที่เราเก็บเนี่ยให้อยู่ด้านล่าง เพราะว่าถ้าอยู่ด้านบนนะครับ เวลาเราอบไปเนาะ เขาก็มีโอกาสที่จะฉีกหรือว่าเผยอขึ้นมานั่นเอง นะครับ รวบเข้ามา รวบเข้ามา อ่าม้วนนะครับ เก็บปลายนะครับ เก็บปลายให้สนิท พยายามให้โดนะครับ รีแลกซ์หรือว่าคลายตัวมากที่สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาขึ้นรูป อ่าผมจะวาง หัวท้ายนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะไว้ตรงกลาง อ่าได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะคลุมพลาสติกนะ แล้วก็พักไว้อีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ ห้าถึงสิบ นาทีก็จะวอร์มเตาอบนะครับ ไฟที่ใช้อบนะครับ อบไฟ สองร้อย เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็ผ่านไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ขึ้นฟูระดับหนึ่งเลย นะครับ วิธีเช็คผมจะเอานิ้วเรียงติดกันนะครับ แล้วก็กด อ่าอันนี้นะครับโดยังไม่รีแลกซ์เนาะ แล้วผมไปฝืนขึ้นรูปนะครับ เขาก็จะมีรอยฉีก นะ พอเขาขยายตัวนะครับ ตัว ผิวเขาขยายไม่ทันก็จะฉีกตามออกมา จากนั้นนะครับจะทาหน้าด้วยไข่นะครับ ผสมนม ทาให้ทั่วบางๆนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะนำเข้าอบนะครับ ผมจะใช้เวลาอบประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศา แต่เดี๋ยวอบพอผ่านไปสัก สิบ นาทีนะครับ ผมก็จะคลุมหน้าเขาด้วยฟอยล์นะ เพราะว่าตัวโชคุปังเนี่ยอย่างที่ทราบนะครับ มีนมเนยไข่แล้วก็น้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สีเขาอาจจะเปลี่ยนเร็วนิดนึงนะครับ โอเค ครบเวลานะครับ ก็เอาออกจากเตา ผมจะเอาออกมาทีละชิ้นนะครับ อันนี้ฟอยล์นะครับ โดนหน้าไม่หมดเนาะ จะ สีขอบขอบจะเข้มนิดนึง อ่า โอเค อันอื่นก็ค่อยๆทยอยตามมานะครับ เคาะ นะ แล้วก็เทออกจากพิมพ์ นะครับ วางพักขนมปังให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน โอเคครับ โอเค นี่ก็เป็นโชคุปังนะครับ ที่มีหัวเชื้อถังจง อันนี้สวยเก็บไว้ขายนะครับ อันที่ฉีกนะครับ มีรอยฉีกนะ เราก็มาฉีกเนื้อดูด้านในกันครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับของเขา กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตัวแป้งนะครับ นุ่ม นุ่มมากครับ เวลาเราใช้ถังจงเนาะ แสงอาจจะเข้าแรงไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยมุมกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ โอเค จากที่ชิมรสชาตินะครับ ก็ตัวโชคุปังนะครับ ก็สามารถกินเปล่าๆได้เลยนะครับ มีรสหวานนะครับ อ่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอม นะอันนี้เราลองสไลด์ดูเนื้อแบบเต็มๆดูนะครับ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ กดไปนะครับก็จะรู้สึกว่านุ่มมาก หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็หลายคนกำลังรอสูตรนี้อยู่เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับ จะทำอะไรเนาะก็ฝากติดตามเช่นเคยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ